ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องสู้ขุสุคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยามเช้าๆของวันนี้นะครับ อ่ะมาตามมาลุยกันต่อพี่น้อง เอฟ ซี กับลาวพัฒนากันนะครับลาวพัฒนานะครับ กันแบบไปแบบบ่ต้องมีกักมาบ่ต้องกดรอตัวนั้นตัวนี้ไปกันจวดจาดแล้วพี่น้อง เอฟ ซี นะครับต่องวดกันนะครับต่องวดหลังจากออกปุ๊บก็อ่าลงคลิปปั๊บกันเลยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ของวันจันทร์นะครับวันจันทร์ อ่ะวันจันทร์นะครับ วันจันทร์อ่าเมื่อนี่วันที่ อ่าแปด ที่ เจ็ดอ่ะเจ็ด เจ็ดแปดเก้าวันจันทร์ที่เก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะวันจันทร์ที่เก้านะครับ วันจันทร์ที่เก้าตุลาคมนะครับ สองห้าหกหกกันนะครับ สองห้าหกหกวันจันทร์นะครับ อ่ะกับลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนากันนะครับ นะครับผมลาวพัฒนา ของวันจันทร์ที่เก้ากันนะครับ ของไผ่ล่ะที่นี่อ่ะของ พ่อแลนะครับ พ่อแลคนนอนนานะครับ พ่อแลคนนอนนามาแบบจวดจัดฟาดกันไปเลย เอฟ ซี ครับ เอาก่อนที่จะไปเบิ้งกันนะครับขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้าไปเบิ้งถ่ายทอดสดหรือไลฟ์สดของแอดกันเมื่อคืนนี้นะครับ มาเบิ้งผลออกนะครับ เอฟ ซี ทันทียังบ่ได้เบิ้งกันนะครับผลออกเลขหกตัวเด้อพี่น้อง เลขหกตัวลาวพัฒนา เมื่อคืนนี้ออก หกตัวหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหกนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหกนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับส่วนเลขสามตัว นะครับ เลขสามตัวก็เก้าเจ็ดหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เก้าเจ็ดหก เลขสองตัวล่างหนึ่งเก้าอ่ะมีคนโชคหมานกันบ่น้อเมื่อคืนนี้นะครับ คงจะมีคนโชคกันอยู่หรอกครับพี่น้องลุ้นกันนะครับเป็นแถบๆกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะบรรดาเซียนๆทั้งหลายนะครับหงายเงือบกันนะครับเมื่อคืนนี้นะครับเลขออกเก้าเจ็ดหก กับหนึ่งเก้านะครับ เอาที่นี่มาเบิ่งกันนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งควบคู่กันไปนะครับ เอานี่ครับหลักฐานนะครับหลักฐานให้พี่น้องเบิ้งนะครับมีหลักฐานนะครับงวดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคือเมื่อคืนเนี่ยนะพี่น้อง เอฟ ซี ผลอ่าพ่อแหล่คนนอนนาให้วิ่งหกกับเจ็ดนะครับมาทั้งสองตัวนะครับมาหกบนนะครับเจ็ดบนนะครับมาน้ำกันนะครับพี่น้องหกเจ็ดเจ็ดหกแต่แอดบริจับหกเจ็ดเจ็ดหกให้นะครับเพราะว่าส่วนมากมันจะบอกใครมาน้ำกันนะโดนๆจะมาน้ำกันทีหนึ่งแต่หกบนเจ็ดบนนะครับหกบนเจ็ดบนนะครับหกบนเจ็ดบนนะครับออกเจ็ดหกนะครับเต็มเต็มนะครับเลขวิ่งมาทั้งสองตัวนะครับหกกับเจ็ดของพ่อแหล่คนนอนนานะครับเลขวิ่งไม่หลุดนะครับมาสองสองตัวนะครับจับคู่ให้หกคู่นะครับจับคู่บ่เข้านะครับจับคู่ไม่เข้านะครับสรุปแล้วนะครับของพ่อแหล่คนนอนนาแตกเลขวิ่งสองตัวตรงตรงนะครับอ่ะทีนี้มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกันของงวดอ่าวันจันทร์นะครับวันจันทร์พ่อแหล่คนนอนนาให้วิ่งตัวใดนะครับวิ่งรูดตัวใดนะครับวิ่งรูดนะครับอ่ะวิ่งรูดวิ่งรูดบนล่างกันนะครับบนล่างนะครับบนล่างกันนะครับอืมครับบนล่างงวดนี้พ่อแหล่คนนอนนาให้วิ่งเก้ากับศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์นะครับรูดเก้ากับศูนย์เด่นนะครับเด่นที่เก้านะครับเด่นที่เก้านะครับพ่อแหล่นะครับพ่อแหล่ให้เด่นที่เก้านะครับลาวพัฒนาเด้ออันนี้คือลาวพัฒนาเอาจับคู่นะครับจับคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี จับคู่กันโดดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะนะครับบ่ต้องเบิ่งสูตรนะกันดอกพี่น้อง เอฟ ซี จวดจาดกันไปโดดเก้ากับศูนย์นะครับจับคู่หกคู่เหมือนเดิมนะครับจะหลุดจะเข้าจะออกจะผิดจะเข้าบนล่างกะยาให้หกคู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อหกคู่หกคู่นั้นมีตัวเน้นนะครับไปกันเก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ด เก้าแปด นะครับ เก้าเก้าเบิ้ลนะครับเก้าเก้าเบิ้ลนะครับ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้านะครับ ที่นี่มาศูนย์ที่นี่มาศูนย์นะครับ มาศูนย์ จะมาที่ศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะครับ ศูนย์เก้า นะครับ ศูนย์เก้า นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหมดทั้งมวลมีหกคู่ นะครับมีหกคู่เท่านั้น บ่หลายนะพี่น้องบ่หลายคู่หลายหางนะครับแค่หกหาง พี่น้อง ชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นชอบเก้ารูดเก้าก็วิ่งที่ อ่า เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้านะครับแล้วก็ศูนย์เก้าเท่านั้นนะครับสี่คู่นะครับ เอาที่นี่ พ่อแหล่นะครับพ่อแหล่เน้นกันนะครับ งวดนี้เน้นนะครับ เน้นที่ นะครับ ออกบ่ไกลกันนะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เก้าเจ็ดกับศูนย์เก้านะครับนี่ครับของพ่อแหล่เน้นให้เด้อสองคู่สองหาง เอาแค่สองหางนี่ก็ได้หรือจะรูดหรือพี่น้อง เอฟ ซี มีตัวใด อ่ามาจับใส่เก้ากับศูนย์ก็ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะฉะนั้นพี่น้อง เอฟ ซี ขอให้โชคโชคมันๆกัน อ่ะเบิ่งควบคู่กันไปอีกจักหน่อย นะครับ ถ่ายคลิปกันนะครับพี่น้อง ถ่ายคลิปกัน นะครับนี่คือหลักฐานของเก่า กับของใหม่ให้เบิ่งควบคู่กันไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่า วิ่งหกกับเจ็ดเข้าทั้งสองตัวนะครับมาน้ำกันหกเจ็ดเจ็ดหกนะครับ นี่ของใหม่วันที่เก้าตุลาคมนะครับ ที่เก้าตุลาคมวันจันทร์ พ่อแหล่ให้วิ่งเก้ากับศูนย์เด่นที่เก้านะครับเด่นที่เก้า เน้นที่เก้าเจ็ดกับศูนย์เก้านะครับเท่านั้นเองพี่น้องที่แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ นี่ครับของเก่าของใหม่มาให้เปรียบเทียบให้กันเบิ้ง นะครับ อ่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกันเอาไว้ นะครับ เอาไปเปรียบเทียบหรือไปเบิ้งกับค่ายอื่นสำนักอื่นอาจารย์อื่นๆก่อน ก็ได้นะครับ อ่ะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานกันสู้คู่สุคนนะครับ